ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับไมค์ gunplamore Channel นะครับ วันนี้ก็มารีวิวอีกครั้งนะครับ กับงานของ yolopark นะครับผมเพื่อนๆนะครับ ในซีรีส์ของ Transformer นะครับเอ่อชุดนี้จะเป็นชุดที่ชื่อว่า เอ เอ็ม เค Mini Series นะครับ Wake Wave สองนะครับผมเพื่อนๆก็ตัวนี้ผมได้มาในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทจากเอ่อช็อปของ yolopark Asia ครับเพื่อนๆนะครับก็ตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับในการจัดส่งสินค้าแล้วก็เพิ่งจะมาถึงผมก็เมื่อวานนี้นะครับผมนะตรงนี้ก็เป็นงานประกอบนะเพื่อนๆแต่ว่าไม่มีการประกอบแบบตัดแผงนะเพื่อนๆเป็นการที่ว่าเอ่อตัวของตัวโมเดลนั้นมันอยู่ในห่อนะครับผมเป็นห่อห่อพลาสติกแล้วก็เราก็มาประกอบเองนะครับโดยไม่มีการตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะเพื่อนๆไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับผมนะฮะก็ตัวนี้ความสูงอยู่ประมาณสิบสองเซนติเมตรนะครับผมสำหรับ Rodimus Prime นะครับผมตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็เป็น Prime รุ่นถัดไปของนะครับเหล่าออโตบอทนะครับที่ Optimus ก็ได้มอบเอ่อเอ่อความบทบาทในการนำทีมของออโตบอทแทนตัวของ Optimus นะครับผู้ล่วงลับไปนะครับผมนะครับโอเคนะครับก็ตัวงานพลาสติกก็มีความเอ่อสีสันก็ดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับสวยงามนะตามแบบฉบับของ Original จี วัน นะครับผมตัวนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมจะให้ดูคู่มือใบต่อก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะให้ดูหุ่นนะนะกล่องหน้าตาประมาณนี้เพื่อนๆนะครับเป็นกล่องแบบนี้นะครับกล่องนี้ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์สองก็จะมีตัวของ อาร์ ซี นะครับผมมี Hound มี Jazz มีเอ่อ Cliff Jumper นะครับแล้วก็มี Prowl นะครับผมนะฮะตัวนี้มันมีออกมาครบมาแล้วแต่ผมที่เลือกตรงนี้มาว่าผมชอบนะครับผมนะเพราะว่าตัว Rodimus เนี่ยเป็นรถสปอร์ตนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูกล่องข้างในนะเพื่อนๆมันมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็คือมารีวิวนะครับนอกสถานที่เป็นที่บ้านนะผมพอดีกลับบ้านมาครับเดี๋ยวเปิดกล่องดูอ่ะตัวของตัวชิ้นส่วนเนี่ยมันจะมาในห่อแบบนี้เพื่อนๆนะครับเป็นห่อฟลอยด์นะครับห่อฟอยล์พลาสติกหรืออะไรเนี่ยสีเงินๆอย่างนี้นะครับแล้วก็สกรีนคำว่า yolopark นะครับผมนะฮะถ้าเป็นงานแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็คู่มือใบต่ออ่าประมาณนี้ครับคู่มือใบต่อของตัวของ Rodimus Prime นะครับผมนะฮะจะเขียนว่า สิบสองเซนติเมตร Rodimus Prime Model Kit นะครับผมนะ เอ เอ็ม เค Mini Series Transformer Generation หนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือถอดมาจาก จี วัน นะครับทุกระเบียดนิ้วนะเพื่อนๆนะครับผมนะการประกอบนี่คือเราไม่ต้องใช้ครีมนะครับผมไม่ต้องใช้การบิดออกจากแผงนะครับก็คือจะเป็นชิ้นส่วนมาแบบนี้ในถุงเพื่อนๆนะครับเราก็แค่มาประกอบเข้าแล้วก็ประกอบเป็นตัวนะผมเพื่อนๆนะครับข้างหลังก็จะมีนะครับในของถ้าเกิดเป็นชุดนี้ในในหนึ่งคู่มือเนี่ยก็จะมีทั้งหมดหกตัวที่ใช้คู่มือเดียวกันนะครับผมนะฮะ นะฮะอ่ะอันนี้ อ่าอันนี้แจ๊สนะครับผมนะฮะ แล้วก็อาซี่อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะผมนะฮะใน แอปดำก็จะเขียนราคาที่ยัง ไม่ได้โปรคือหนึ่ง สองร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับผมนะฮะ แล้วจะมีการ์ด คิว อาร์ code อะไรสักอย่างนะครับเป็นกระดาษแผ่นพับเอ่อแผ่นแบบเนี้ยเพื่อนๆให้แผ่นพับนะครับให้สกรีน คิว อาร์ code และในกล่องก็จะมีการ์ด Rodimus Prime นะ <coughs> รู้สึกว่า yolopark กับ Blokees เนี่ยนะครับทำการ์ดสวยมากนะครับผมนะฮะ ทำการ์ดสวยมากนะครับ การ์ดก็น่าเก็บนะเพื่อนๆแล้วก็ข้างหลังก็จะมี คิว อาร์ code ให้สแกนได้นะครับเป็นงานที่ yolopark ซื้อเอ่อลิขสิทธิ์มาทำต่อนะครับผมเพื่อนๆเป็นงานแท้นะ เช่นเดียวกับบล็อกคีนะครับผมหรือว่าบลูโก้นั่นเองนะครับ อ่ะ อุปกรณ์ก็จะมีให้ปืนอีกหนึ่งอันนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีมือ ให้อีกหนึ่งชุดนะครับเป็นมือแบนะครับผมนะฮะ อ่าอีกหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้การขยับเดี๋ยวผมจะ ปรับไฟนิดนึงการขยับมันค่อนข้างฝืดเพื่อนๆนะครับมันมันใหม่อยู่นะครับผมนะฮะแต่ว่าก็คือ มันก็ขยับได้ปกติของซีรีส์นี้นะครับแต่ว่าไอตัว แขนเนี่ยมันจะไม่สามารถยกได้ทั้ง เอ่ออะไรเขาเรียกว่าไงยกได้สุดอ่ะมันได้แค่นี้เพื่อนๆนะครับมันได้ประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็ การหมุนก็ หมุนได้นะครับผมนะหมุนได้รอบแหละถ้าไม่ติดตัวปีกข้างหลังนะครับผมเพื่อนๆนะครับ แต่ระวังตอนใส่แกนนิดนึงนะครับนะมันจะเป็นพาตัวนี้ตรงเดือยแขนเนี่ยมันจะยาวๆมาเพื่อนๆต้องค่อยๆกดนะอย่าไปกดแรงเดี๋ยวพอถ้ากดแรงแล้วมันพลาดเนี่ยหักได้ทันทีนะครับคราวนี้งานเข้านะครับผมเพื่อนๆนะ แขนก็หมุนได้เพื่อนๆนะครับอย่างที่บอกไปมันจะฝืดๆนิดนึงเพราะว่ามันเป็น ใหม่ๆเพื่อนๆมันจะฝืดมากนะฮะหมุนได้นะมันหมุนได้แต่มันฝืดแล้วก็ แขนก็พับได้นะครับ พับได้ประมาณนี้ มือก็หมุนได้นะครับผมปกตินะครับ นะครับตัวนี้หัวก็หมุนได้นะเพื่อนๆแต่มันค่อนข้างจะฝืดๆนิดนึงนะครับซึ่งซึ่งดีนะครับผมเหมาะกับการเอามาจัดท่าถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ตัวก็หมุนได้นะครับเอวหมุนได้แล้วก็ลำตัวก็ โค้งได้นิดนึงนะผมนะฮะโค้งหน้าโค้งหลังได้นิดนึงนะครับ นะฮะขาก็สามารถเตะได้นะครับผมนะฮะแต่จะฝืดๆเลยนะ แล้วก็ พับลงได้ประมาณนี้ นะครับ ส่วนในตรงต้นขาเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย มันก็หมุนได้นะ แต่มันจะฝืดๆหน่อยเพื่อนๆนะครับ พยายามอย่าเล่นแรง เดี๋ยวจะหักซะก่อนนะครับ <laughs> หักก่อนนี้ยุ่งเลยนะครับเพื่อนๆ จะซ่อมยังไงในทีนี้นะครับผมนะฮะ ก็ซีรีส์นี้ผมบอกเลยว่าน่าเก็บนะ เพราะว่า โอ้โห ถ้าลองคิดดูเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ได้พวกงานเอ่อยุโรปง yolopark มาทำเนี่ย ให้เป็น Hasbro มาทำเองเนี่ย ผมว่าราคาร้อยกว่าบาท ไม่น่าจะมีสิทธิ์เอื้อมถึงนะ พอมาเป็นงานที่ เอ่อ เขา ซื้อลิขสิทธิ์มาทำต่อเนี่ย เออ ยังมีโอกาสได้เล่นบ้างนะครับผมนะ สมัยก่อนเนี่ยผมไม่คิดไม่ฝันที่จะเล่นงานงานแท้นะ ถ้าเป็นของ Hasbro เนี่ยคือหมดสิทธิ์อะ ราคามันสูงนะครับ ก็พอมีโอกาสก็ตอนนี้แหละนะครับ ถือว่ามันเป็นโชคดีของคนรุ่นนี้ที่ สามารถได้เล่น เอ่อ สิ่งที่อยากเล่นตอนเด็กที่เราไม่มีโอกาสได้เล่นได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในราคาที่มันไม่แพงเกินไปนะครับผมนะ ในสเกลนี้ถ้าถามว่ามันแพงไหมมันไม่แพงเลยนะครับ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทเพื่อนๆเราได้งานลิขสิทธิ์แท้นะครับผมนะฮะ แล้วก็เราได้วัสดุคุณภาพที่ดีนะครับผมนะฮะ ก็เหมาะกับการสะสมนะครับผมนะฮะ แต่ย้ำว่าอย่าไป <laughs> จะไปซื้อเยอะนะครับผม เพราะมันเป็นสิ่งสิ่งของฟุ่มเฟือยนะครับ เราก็เล่นที่เราเล่นได้ในตามกำลังทรัพย์ที่เรามีนะครับผมนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆตัวนี้ผมก็ถ้าใครชอบ สาย จี วัน ก็แนะนำนะครับ ตอนนี้ออกทั้งหมด หก ตัวครับ ซีรีส์นี้ หก ตัวก็ลองไปหาซื้อมาดูได้นะครับผมรับรองได้ว่า มันน่าเก็บ เออ มันน่าเก็บ มันน่าซื้อ แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อทุกตัวเพื่อนๆก็คือจะซื้อตัวที่ผมสนใจจริงๆก็คือจะซื้อ ไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้อ อันนั้นมันก็เกินไป เดี๋ยวไม่มีที่เก็บนะฮะ ขนาดกันพาผมยังไม่มีที่เก็บเลยเพื่อนๆนะครับ <laughs> เยอะมากนะผม ขนาดเอามาเก็บที่บ้านครึ่งหนึ่งยังอยู่ที่ห้องที่กรุงเทพอีกหนึ่งครึ่งหนึ่งนะเพื่อนๆนะครับ ก็จะหาวิธีระบายออกไปนะครับผมนะฮะ อ๋อ ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับใครที่ ชอบนะครับในตัวของ Transformer นะครับผมถือว่าเป็นแฟนตัวยงก็ลองไปหาดูได้ใน แอปดำนะครับ ตอนนี้ บ้านดำก็ yolopark เอเชียนะครับผมชื่อร้านนะครับผมก็ไปตามกันได้นะครับผมใครอยากชอบสเกลสูงกว่านี้ก็มีนะครับ ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ มีทั้ง ภาคเอ่อภาคอะไรที่มีเป็นคิงคองอ่ะเออก็มีเหมือนกันนะครับ ใครชอบก็ไปดูกันนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องไม้กันพาหมอนะครับ เดี๋ยวไว้พบกับการรีวิวกันพาหรือหุ่นตัวอื่นในครั้งต่อไปได้นะครับผมสำหรับนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย